ครอบครัวอันแสนอบอุ่น วันหนึ่งในฤดูร้อน ปี 2491 ณ เมืองฟงแตนโบล ชานกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพบหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ กิติยากร ธิดาหม่อมเจ้านักขัตมงคล กิติยากร เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงปารีส กับหม่อมหลวงบัวกิติยากร ในขณะที่ครอบครัวของท่านเอกอัครราชทูตมารอรับเสด็จพระองค์ ซึ่งเสด็จพระราชดำเนินมาทอดพระเนตรโรงงานประกอบรถยนต์ในกรุงปารีส นับเป็นการพบกันเป็นครั้งแรก ซึ่งได้ทรงสานต่อเป็นความรักความผูกพันอันงดงาม ทรงมั่นหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมปีถัดมา ณ เมืองโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ 28 เมษายน พุทธศักราช 2493 วันแห่งความชื่นบานของคนไทยและแผ่นดินไทย ด้วยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส ณ วังสระปทุม หลังจากนั้นอีก1 สัปดาห์ วันที่ 5 พฤษภาคม คนไทยก็รู้สึกปลาบปลื้มปิติกันทั่วหน้า กับพระราชพิธีบรมราชาภิเษก 2 ธันวาคม ปี 2494 พระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมด้วยพระราชธิดาพระองค์แรก ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ขณะมีพระชนมพรรษา 8 พรรษา ได้เสด็จพระราชดำเนินจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นิวัตประเทศไทยเป็นการถาวร และประทับ ณ พระที่นั่งอัมพรสถานจนถึงปี 2500 ณ พระที่นั่งอัมพรสถานนี้ สมเด็จพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีพระประสูติการพระราชโอรส พระราชธิดาอีก3 พระองค์ วันปีใหม่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2495 พระองค์พระราชทานเพลงพระราชนิพนธ์พรปีใหม่ พร้อมกันนั้น คนไทยก็ได้ปิติยินดี เมื่อพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชสมภพในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2495 และปีเดียวกันนี้ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเริ่มโครงการพัฒนาชนบทโครงการแรก เป็นการก่อสร้างถนนห้วยมงคล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พุทธศักราช 2498 วันที่ 2 เมษายน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชสมภพ ปีนี้เป็นปีเริ่มต้นของการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภูมิภาคต่างๆ เริ่มจากจังหวัดในภาคกลาง และต่อด้วยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พุทธศักราช 2500 คนไทยก็ได้ทราบข่าวอันสร้างความปลื้มปิติอีกครั้ง เมื่อสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ประสูติในวันที่ 4 กรกฎาคม ช่วงต้นของการครองราชย์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชกิจของพระองค์เป็นการแก้ปัญหาเร่งด่วนทางด้านการแพทย์และการสาธารณสุข ดังเช่นการระบาดของโรคเรื้อน ซึ่งเป็นที่มาของมูลนิธิราชประชาสมาสัย การช่วยเหลือผู้ประสบภัย อันเป็นที่มาของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ตลอดจนหน่วยแพทย์พระราชทานเคลื่อนที่ ช่วงเวลาสำคัญอีกช่วงหนึ่ง คือระหว่างวันที่ 22 ตุลาคม ถึง 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2499 พระองค์ทรงพระผนวดเป็นเวลา 15 วัน พระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้น้อมนำให้เกิดมงคลและความสงบสุขแก่จิตใจประชาชน ภาพข่าวพระราชโอรส พระราชธิดาพระองค์น้อยๆ ภาพข่าวการทรงพระผนวด จนถึงพระราชจริยวัตรที่เปี่ยมไปด้วยพระเมตตาในยามเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรทุกพื้นที่ ล้วนนำความปิติความอบอุ่นชื่นบานมาให้หัวใจของคนไทยทุกคน